อยากให้เห็นน่ะ เดี๋ยวไปเอากล้องมา วิวดีไหม วิวดีโคตร มันก็ดีนะ
อาหารเช้าของเรามาแล้ว แต่ว่าเสิร์ฟสอง เพราะว่า <laughs> เขาคิดว่าเรามาสองคน
ของแท้ เห็นไหม
อี พี นี้ต่อจากอัปปาก้าฮิลจ้า หลังจากที่เราเที่ยวสวนสัตว์เสร็จแล้วนะครับ ที่อัปปาก้าฮิลใช่ไหม เราก็ได้ขับมาที่พักเรื่อยๆ ตอนนี้ก็น่าจะกำลังจะถึงที่พักนะครับ นี่ให้ดูทางที่พักก่อนโอ้โห
ทางเข้าไร่แสนงาม ทางเข้าไร่แสนงามทุกคน น่าจะอยู่ข้างหน้านะน่าจะถึง โอเค ไป อืม อืม ถึงแล้ว อืม ติดต่อสอบถามเช็คอิน สวัสดีครับ
ค่ะ
เช็คอินครับ
จองไว้ที่ไหนคะ
ชื่อมงคลครับ
ลูกค้าจองเป็นบ้านหรือเป็น
เป็นบ้าน
เป็นบ้านเนาะ มีชื่ออื่นไหม
ชื่อกอล์ฟครับ
คุณก๊อฟนะ <laughs> มีมัดจำห้าร้อยนะคะ ลูกค้าชำระเพิ่มสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นรหัส Wi-Fi นะคะ แล้วก็นี่เป็นเบอร์สั่งของลูกค้า add ไลน์มาเบอร์นี้นะคะ แล้วลูกค้าแจ้งชื่อคุณก๊อฟนะคะ ใบนี้ลูกค้าเอาไปได้เลยนะคะ
มีคนพักเยอะไหมครับ
วันนี้ก็บ้านเต็มทุกหลัง
สุดยอด ทางเข้าก็สุดยอด
ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าขับตามมาเลยนะคะ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
นะคะ นะคะ
ไกลไหมครับ
บ้านจะอยู่ฝั่งนู้น
ตรงนู้น
ใช่
อย่าเพิ่งถ่ายเนาะ ล้มเนาะ เออ เขาบอกว่าบ้านผมหลังนี้
กุญแจอยู่ที่ห้องเลยนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เขามาเปิดห้องให้แล้ว โอ้ หุยห้องหอมมาก ห้องหอมมาก อ่า ดูห้อง ที่นอน อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น ตัว หลังคา ถ้าเรามีแอร์ด้วย ถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็จะเห็น ชะแดม นี้ โอ้ย เวอร์แห้ง เวอร์มาก คือเวอร์แต่ว่า ป้านอ๋อตรงนู้นเล่นน้ำได้ โอเค เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนนะทุกคน บรรยากาศรอบๆก็ feel นี้ เฮ้ย แต่เราจะมาใส่มาจอดตรงนี้ดีไหม ไม่น่าดีสองบนเลยดีแล้ว <laughs> นี่ก็นี่มีเพื่อนบ้านเรา น่าจะหลังข้างๆกันตรงนี้ แต่นี่คืออะไรอะ ฝุ่นเวอร์เกิน ฝุ่นเวอร์มาก โอเคเดี๋ยวเรา เก็บของ จากใต้เบาะรถ เอาไว้ในบ้านก่อน อึ๊บ อึ๊บ น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ชมวิว กับที่เล่นน้ำเราจะพาเดินไปดู แต่ตอนเนี้ย เหนื่อย โอเค เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน โอ้ ยังไม่พาทุกคนไปดูห้องน้ำเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน อืม ฟิลฟิล ป่าอเมซอน นี่ ฝักบัว โถ ก็โอเค ไม่มีน้ำอุ่น แต่ไม่เป็นไร เราเลือดได้ เรามัน คนอันนี้อยู่แล้ว น้ำเย็นแค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่เราจะไปเล่นน้ำข้างล่าง ตอนนี้ เลย ฟิลไหน ฟิลบันได อันนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ ข้ามไปยังไงวะเนี่ย ชึบ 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 โอ้ สวยมาก ร้อน ออกมาจากห้องก็ร้อน เสียงใครเล่นน้ำอยู่ไหนอะ ไม่ได้พอแล้ว โอเค เราอยู่ได้ไม่นานร้อนอีกแล้ว เสื้อ ไม่ทำไมมันไม่สวยจังวะ ไม่ได้ตั้งใจมานะ ทำไมสวยจัง ขอถ่ายรูปหน่อย
แชะ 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 แชะ
นี่ ฟิลนี้ อะจุบปะใจ น่าจะนั่งเล่นแถวนี้ได้นะ อ๋อ นู่นไงเขาเล่นกันอยู่นู่น เป็น feel นั้นไป นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำตรงนี้ หน้าที่พักเรา นู่นที่พักเรา ขอตั้งกล้องก่อน จะตั้งกล้องตรงไหนได้ก่อนตอนนี้ น้ำโคตรเย็น โอ้โห อยากให้เห็นตรงนู้นจังเลยอ่ะ โคตรดี น้ำแรงมาก อยากให้เห็นน่ะ เดี๋ยวไปเอากล้องมา น้ำแรงมาก เป็นไง โคตรดี อ๋อ สมกับที่เหนื่อยมาทั้งวัน โอ้ย ทุกคนน้ำพัด น้ำพัดเวอร์ วิวดีไหม วิวดีโคตร มันก็ดีนะ โอ้โห โอ้เออน้ำแรงมาก ตอนนี้เดือนมีนานะครับทุกคน มีน้ำ มาได้ ไร่แสนงาม โอ้ น้ำพัดแล้ว จะปลิวแล้ว <laughs> กูจะบ้า อยากไปตรงนู้น อยากไปตรงนู้นจ้ะ อ้า อ้าว สบายเกิน เชิญชม ที่เห็นดอกไม้อะ อะ ตรงนี้เขาไม่มีใครเล่นกันหรอวะ หรือวันนี้วันอังคาร ก็เลยไม่มีคนมา เออ แหม อยากแช่น้ำอยู่อย่างนี้ ไปนานๆ <laughs> ปิวปิว ปิว เอ้ย พระอาทิตย์ตกแล้วโคตรสวยอ่ะ ไปได้เวลากลับ อุ้ยโปสเตอร์สีชมพู แรงมาก โอ้ยกลับยังไงทีเนี้ย กลับยังไง คือสวยมาก สวยนะเว้ย นี่ ตอนตอนนั้นเป็นแคมป์ อันอันดับแรกหาทางกลับก่อน ชึบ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  โดดเป็นนินจาเลย มีทางขึ้นนี่ไงแคมป์ feel แคมป์ feel อะไร แต่ แต่พี่เขาบอกว่า วันนี้มี คนพัก เต็มหมดทุกห้องเลย ผมก็จองมาอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน จองล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง โหน้ำเย็นชิบหาย น้ำเย็นมาก ถ้าไม่ได้จองคงไม่ไหว เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกิน น่าจะ อยากกินต้มยำร้อนๆ นี่ห้องผม เฮ้ยทำไมมุมนี้มันสวยจังวะ โหพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว สวยสวย นี่ โอเค เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเล่าว่าวันนี้ เป็นไงบ้าง มีอะไร น่าสนใจ ครับ
หลังจากที่เล่นน้ำมานะครับทุกคนเราก็มา อาบน้ำนะครับ แล้วก็เตรียมตัว add ไลน์สั่งข้าวมากินนะครับ วันนี้อยากกินอะไรร้อนๆอยากกินแบบ ต้มยำเลยครับ
โอเคโอ้ Wi-Fi เต็ม Wi-Fi เต็มนะครับทุกคน
ลืมบอกไปว่าที่นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
ไม่มีสะดุดแน่นอน
ไม่มีสัญญาณมือถือ แต่ที่พักเขามี Wi-Fi ให้นะครับ
ก็ add ไลน์สั่งอาหาร เขาจะมีใบนี้มาให้ ให้ add ไลน์สั่งอาหาร เฮ้ยเหนื่อยอะ เหนื่อยจน เหนื่อยจนท้อ เหนื่อยจนไม่อยากทำอะไร เหนื่อยจนอยากนอนอยู่เฉยๆ สบายมาก ดีนะ เอาห้องที่มีแอร์ ตอนแรกว่าจะเอาเต็นท์ อยากนอนเต็นท์ แต่ว่าเต็นท์มัน แปดร้อย ห้าสิบ ห้องที่มีแอร์ที่อยู่เนี่ย จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ โปรโมชั่นเดือนนี้ เดือนมีนาคม มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาเมษา เมื่อเดือนมีนาคม เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็ห่างจากเต็นท์ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามีแอร์ ก็เลย ติดแกรมนิดหน่อย <laughs> ดีแล้วที่ห้องมีแอร์ ถ้าไม่งั้นจะบ้า หัวจะปวดนะทุกคน เหนื่อยมาก ขับรถเหนื่อย ตอนนี้ไม่อยากไปไหนเลย ข้าวก็ไม่อยากกิน คือแบบ อยากนอนพักผ่อน มาเที่ยวยังไงให้อยากนอน <laughs> มาเที่ยว มาเที่ยวยังไงให้อยากนอนอ่ะทุกคน เออไม่ไหว อยากให้เห็นทาง โค้งแบบโอ้โห นึกว่าไปเชียงใหม่ แปดร้อยแปดสิบเก้าโค้ง
ขึ้นไปไหน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาของกินนะครับ ไปหาน้ำกินหน่อย แล้วก็จะพาเดินรอบๆที่พักด้วย
กลางเขาของแท้ กลางเขาไหมทุกคน ของแท้ เห็นไหม ตรงที่พักมีไก่ด้วย ไก่ไก่ไก่ มันจะเป็น นาฬิกาปลุกคอยปลุกเราตอนเช้า ถ้าใครมาแคมป์แบบนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำรวมตอนนี้ เขาเดินลงไปดูหน่อยได้ไหม เขาก็จะมีฟีลแบบ ให้แยกขยะ พลาสติกทั่วไปขวดพลาสติกเออขยะทั่วไปและขวดพลาสติก แล้วข้างล่างก็จะเป็น หุ้ยอันนี้เป็นบ้านพัก แล้วก็มีอ่างจากุซซี่ private สุดๆ อันนี้ก็เป็นบ้านพัก เวอร์มาก อลังการมาก พี่เขาบอกว่าคืนนี้เต็มหมดแล้วนะ ที่พัก น่าจะเสียงเล่นน้ำกันฝั่งนู้น เงียบสงบ ถ้าเป็นนี่ก็คือ แต่นี่สวยอ่ะ หลังนี้สวยจัง ก็จะเป็นอ้อมๆว่าฝั่งนั้นมีคนพักอยู่นะ ไม่ไปเดี๋ยว เราจะไปกวนเขาเปล่าๆเราเดินขึ้นนี่แล้วเราก็อ้อมกลับ มีร้านค้าด้วยนะ เฮ้ย เงียบสงบจังเลยอะ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมอีกที่หนึ่ง อ้าวมี เอ ที วี ด้วย อันนี้เป็น เอ ที วี เอาไว้ขี่ น่าจะสี่ร้อยหรือเปล่าที่ถามมาไม่สี่ก็สามอ่ะนั่นไง สี่ร้อยต่อหนึ่งท่าน นู่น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  ปะวะ นี่เป็นห้องน้ำรวม เฮ้ยมีนั้นด้วยอ่ะ โอ้ มีของกินด้วย ไปกินอันเนี้ย เฮ้ยทำไมมีแต่อันนี้วะ ส้มยูสุเลมอน ของโปรด
ติดยางคุณแก้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยี่สิบจ้า
จริงๆอยู่ที่กรุงเทพผมชอบกินอันนี้มาก สิงห์โซดา แต่ว่าผมชอบกินสีแดงเลมอน
ยี่สิบบาท ก็ประมาณนี้ทุกคน เออ
ได้ไหมวะ ขออีกที อย่างนี้ โอเค โอเค ถ่ายหน้าปก <laughs> สวัสดีครับ พักผ่อนมาแล้วนะครับ อาบน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังจะสั่งอาหารมากินนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้า มันเป็นวิวที่ดีมาก นี่ครับวิวตอนหกโมง สวยมาก อุ้ย นี่ไม่ใช่ตัว มีไฟ ได้แล้ว ข้าวมื้อเย็นของเราก็มานะครับ มีนี่ยำวุ้นเส้นแล้วก็ต้มยำไก่ครับ ข้าวเปล่า อันนี้สิง กินกัน
เช้าแล้วนะครับทุกคน ตอนกลางคืนแอร์เย็นมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเช้าสักหน่อย ว่าเป็นยังไงครับ ระหว่างที่เรานอนเล่นไปนะครับ ฝนก็ตก โอ้โห ดูบรรยากาศข้างนอก โคตรสวย แล้วแบบฝนตกแบบนี้อีกนะ โอ้โห คือดีอ่ะ ได้ฟีลมาก โอ้โห ดู
เมื่อกี้เขามาเคาะห้องนะทุกคน เขาน่าจะเอาอาหารเช้ามาให้ เพราะว่าน้องก็ถามว่ามากี่คนคะ เราก็บอกว่า อ๋อ มาคนเดียวครับ แต่ว่านี่ <laughs>
เออชีเสิร์ฟเวอร์ เขานึกว่าเรามากันสองคนนะครับ ก็ข้าวต้มสองจานไปเลยสิคะ แต่ไม่เป็นไร เราจะกินให้หมดนี่เลยคนเดียว <laughs> กับบรรยากาศ เลิศเวอร์ ไปกินข้าวก่อนครับ การมาเที่ยวคนเดียวของผมในครั้งนี้ มันก็ทำให้ผมกล้าออกจาก safe zone กล้าทำอะไรคนเดียวมากขึ้น กล้าถามคนแปลกหน้า กล้าหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่เคยกล้ามาก่อน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของผมกันนะครับ การมาเที่ยวคนเดียวในครั้งนี้ก็สอนผมอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะออกไปเที่ยวคนเดียวได้เหมือนผม ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ